I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา battle นะครับ ผ่านหูของผมนะ ผมจะเอาหูผมเป็นบรรทัดฐานนะครับ มี 3 ตัวที่ทางนะครับ mercular เขาส่งมาให้ลองฟังเสียงดูนะครับ ก็จะอีตัวนี้นะครับ เสียงแหบนิดนึงขออภัยนะครับ มีนี่ครับ Beyerdynamic ตัวนี้นะครับ MMX 300 นะครับ ราคา 12,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็มี Sony INZONE นะครับ Buds Gaming นะครับ ตัวนี้นะครับ มูลค่า 7,900 นะครับ แล้วก็ Sony INZONE H5 นะครับ ตัว H5 Wireless ตัวนี้ครับ มูลค่า 5,990 เนี่ยผมขอหยิบกล่องให้ดู นี่ ไอตัวนี้ 12,000 ก็ตัวนี้ 5,900 INZONE ตัวนี้ 5,900 นะครับ แล้วก็ตัวเล็กนี้นะครับเป็นนี่ Gaming 2 นะครับ INZONE Buds นะครับ ถามว่าผมชอบตัวไหนนะครับ เอาแค่ความชอบของการฟัง 3 แบบ 3 ตัวเลือกนะครับ ก็ความส่วนเขาเรียกว่าอะไร ความรู้สึกส่วนตัวนะทุกคนนะ ส่วนตัวล้วนๆ ก็คือตัวไปที่ตัวใหญ่ก่อน ตัวใหญ่คือโหดจริงครับ อย่างโหดดีเลยสุดยอด คือไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เพราะว่าวัสดุเขาดีทุกอย่างครับ ราคา 12,000 เนี่ย โอ้โห หูฟัง 12,000 มันเทพอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูพวกรีวิวได้นะ เขามีรีวิวบอกนะครับเนี่ย มีแต่คนชมเต็มไปหมดเลยนะครับ คนที่ซื้อไปเนี่ยเขาก็รีวิวบอกนะครับว่ามันโหดจริงๆนะครับ มันเทพจริงๆนะครับ อันนี้ไม่เถียงเลยนะครับ แล้วก็ตัวไอตัว Buds เนี่ย INZONE Buds ก็ดีนะครับ ฟังแล้วแบบตึ๊บเลยอะ่ะ ฟังแล้วเสียงดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอตัว INZONE H5 เนี่ยก็ดีนะครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกซื้อ1อย่างนะครับ สมมุติมีตังซื้อได้อย่างเดียวนะ ผมจะซื้ออันไหนก่อน ผมจะซื้อ Buds ครับ ตัว Buds กลายเป็นว่าผมชอบตัว Buds นะครับ ชอบตัว Buds ก่อนเลย เพราะว่าจริตการใช้งานของผมอะผมว่าผมชอบ Buds ว่ะ ผมไม่ชอบหูฟังที่แบบครอบหูอะเพราะสรีระหูผมต้องบอกก่อนว่าไม่เหมือนคนอื่นสรีระหูผมเวลาใส่ไอตัวครอบอะแล้วมันไม่มิดเว้ย บางคนหูมันจะเล็กใช่ไหมพอครอบอะเจ็บทุกทีครับ มันจะโดนปลายบ้างอะโดนอะไรบ้างแบบเนี้ย มันเจ็บเว้ย ใส่ได้แบบไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็เจ็บแล้วนะครับ แต่ว่า ตัวแพง2ตัวที่เอามาลองไม่เจ็บนะไม่ได้เจ็บทันทีนะครับถ้าเป็นตัวแบบถูกๆเนี่ยแม่งเจ็บเลยอ่ะใส่แป๊บเดียวเจ็บแต่ว่า อีก2ตัวเนี่ยใส่ดีเลยนะครับใส่ดีใส่ได้เป็นชั่วโมงแหละแต่หลังจากนั้นน่ะผมเริ่มเจ็บนิดๆไง ผมก็เลยแบบ ชอบไปทาง ตัวนี้มากกว่านะครับตัวที่แบบใส่อย่างเงี้ยแล้วเวลาตอนเทสเวลาเราขยับมันก็ ว่ะมันก็แบบหลุดยากนิดนึงอ่ะใช้ได้นะครับถ้ามีเงินกันถ้ามีเงินนะผมเก็บตังค์ซื้อ INZONE ก่อนนะครับเดี๋ยวตัวอื่นว่ากันทีหลังนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้เล่น ไม่ได้ cast เกมไง <laughs> ไม่ได้เล่นเกมนะครับไม่ได้เล่นเกมที่ต้องใช้ไมค์ นะครับถ้าน้องๆพี่ๆน้องๆที่เขาใช้ก็น่า จะชอบมากกว่านะครับแต่ว่าเราเป็นสายแบบ <laughs> ดูหนัง <laughs> เอาไปดูหนัง ฟังเพลงนะครับ แค่นั้นเองไม่ได้เล่นเกมไม่ได้เน้นเล่นเกมนะครับก็จะถูกโฉลก เขาเรียกว่าอะไรถูกจริตสิถูกจริตกับตัวนี้มากกว่านะครับ ชอบตัวนี้นะครับ ขำๆนะคลิปนี้นะครับมัน แล้วแต่บุคคลนะครับมันแล้วแต่บุคคลมันพิสูจน์อะไรไม่ได้หรอกนะครับมันไม่ได้มีเกณฑ์ตัดสินอะไรหรอกนะครับแต่แค่จริต ของ แอดบีเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆที่อยากจะซื้อนะครับผมก็แนะนำนะครับเว็บ mercular นะครับเขาเป็นเว็บ gadget ที่ ได้ลิขสิทธิ์ถูกต้องเอามาขายนั่นแหละครับเพื่อนๆก็สามารถ ซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับการสั่งซื้อออนไลน์สมัยนี้ไม่ยากแล้วก็เข้าไปแล้วก็ สมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบกดใส่ตะกร้าแล้วก็จ่ายตังค์นะครับอาจจะใช้วิธีการจ่ายตังค์ก็มีหลายแบบนะครับแต่ว่าถ้า รู้สึกว่าไม่อยากจ่ายเงินสด ก็สามารถ ใช้บัตรเครดิตผ่อนได้นะครับบัตรเครดิตก็เขาก็จะมีบอกเลยเห็นไหมครับเนี่ยเรทตามนี้เลยครับ เงื่อนไขการผ่อนชำระเนี่ย มีรับประกันสินค้า1ปีด้วยนะครับมีเก็บคูปองด้วยนะอย่าลืมเข้ามาเก็บนะครับใครจะซื้อเนี่ย บัตรเครดิตที่ ร่วม โครงการเนี่ยมีเยอะมากนะครับร่วมรายการเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ใบที่ผมมีลิงก์ Affiliate ก็จะมีพวกกรุงศรี TTB นะครับ UOB Citibank นะครับก็ สมัครผ่านลิงก์ผมได้นะครับถ้าใครอยากสมัครบัตรเครดิตนะครับ โอเคตามนี้แหละทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเปิดหน้าหลักของเขาให้ดูนะครับ หน้าหลักแบบนี้เลยนะครับ มีแอปแล้วด้วยนะครับเนี่ยมีแอปแล้วด้วยนะครับ ผมชอบตรงที่ว่าเขาจะมีพวกจัดอันดับเนี่ย best seller ต่างๆไว้ให้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอ้แต่อันดับหนึ่งเป็นเจ้าอื่นไปแล้วนะไม่ใช่3ตัวนี้นะ มันก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยแหละครับ แล้วก็จะมี best ต่างๆเห็นไหมครับ best ของต่างๆดีนะ เวลามีจัดอันดับมันจะทำให้เราหาของแบบ โฟกัสให้มันแคบลงได้ไงแล้วก็เลือก ตัว top เอานะครับนี่แล้วก็มีพวกลดราคานะครับ สินค้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถ กดเข้ามาดูได้เลยเดี๋ยวผมแปะหน้านี้ให้นะครับเพื่อนๆเนี่ยลองไล่ดูครับมี creator ดังๆเต็มไปหมดเลยนะครับ อยากได้สินค้าตัวไหนก็จัดไปนะครับนี่ครับ จัดไปจัดไปโอ้ดีจังเลย โอ้นี่ครับมีหลากหลายแบรนด์นะครับทุกคน ส่งฟรีทั่วไทยประกันศูนย์นะครับ การแข่งขันสูงครับการซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ประชาชน อย่างเราได้เปรียบนะครับโอเค ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับใกล้จะ แสนและเหลืออีกไม่กี่พันคนเองนะครับชอบคลิปไหนก็กดเข้ามาดูครับ มีกดสมัครสมาชิกด้วยนะ <laughs> สมัครสมาชิกให้ค่าน้ำค่าไฟผมได้นะ ส่วนถ้าอยาก สมัครบัตรเครดิตใช่ไหมก็กดเข้าไปนะครับปกที่เป็นบัตรเครดิตกดเข้าไปเถอะนะครับ แล้วก็จะเจอพวกนี่ครับลิงก์นะครับผมแปะไว้ ตามคำอธิบาย description นะครับเนี่ย ชอบอะไรก็กดเข้าไปเลยครับสมมุติอยากจะสมัครบัตรเครดิตใช่ไหมกดมาสักลิงก์หนึ่งปุ๊บ กด first choice นะครับนี่เลือกบัตรได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลครับ ใส่ข้อมูลนะครับ รายได้ 12,000 อัพก็ได้แล้วนะครับกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ ยืนยันครับเดี๋ยวเรื่องถูกส่งไปที่เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่รับเรื่องแล้วก็จะติดต่อกลับมาแล้วก็ คุยกันว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับสมัครของ First Choice ตอนนี้เขาก็แถมกระเป๋านะทุกคน แถมกระเป๋านะครับกระเป๋ารถลากมีหลายอย่างด้วยนะครับ ก็ แต่ต้องสมัครบัตรเขาก่อนนะครับแล้วก็สมัครได้บัตรแล้วก็ใช้ ตามยอดที่เขากำหนดก่อนนะครับถ้ายอดถึงเขาก็ให้ของนะครับก็วินวินกันไป นะครับอ่ะประมาณนี้ส่วนลิงก์อื่นๆก็จะมีบัตรเครดิตมีหลายใบนะครับ สินเชื่อบ้านนะครับขอรีไฟแนนซ์บ้านมีของเกียรตินาคินแล้วก็แบรนด์อื่นๆด้วยนะครับ ขอสินเชื่อรถยนต์ มีด้วยนะครับ ซื้อประกันรถยนต์นะครับมีนะครับเก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada อุปกรณ์กีฬา นะครับมีหมดเลยเหมือนกันนะครับอ่ะ เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ